สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแมนยูเลือกแล้วเต็งหนึ่งคุมทัพถาวร เต็งหนึ่งคุมไปแสดงถาวร มาริโชโปปิชโนนะครับกุนซือปารีสแซงต์แชร์แมงขึ้นแท่นเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัญญาถาวรนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ คนปัจจุบันจะแต่งตั้งเจ้านายใหญ่คนใหม่ทันทีหลังจบซีซั่นนี้เพื่อให้เขาได้มีส่วนร่วมในการเสริมทัพสำหรับสู้ศึกฤดูกาลหน้า โดย The Athletic นะครับสื่อชื่อดังนะฮะแล้วก็เป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือได้เปิดเผยว่ามาริโชโปเปเชโนเทรนเนอร์ชาวอาร์เจนตินาขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะได้รับการแต่งตั้งเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงยังควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามารับตำแหน่งแทนที่ราล์ฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันจะขึ้นไปรับหน้าที่ตำแหน่งที่ปรึกษาของสโมสร ช่วงที่ผ่านมามีสื่อหลายสำนักรายงานไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับว่าโปปิชโนที่ปัจจุบันกุมเหงียนเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงกับเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นสองตัวเลือกสุดท้ายที่มีโอกาสได้นั่งเก้าอี้กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดเดลิเมลสื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษเปิดเผยว่าริชาร์ดอาร์โนกรรมการผู้จัดการคนเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะแต่งตั้งกุนซือถาวรให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หลังจบซีซั่นนี้ โดยอาร์โนนะครับต้องการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หลังจบฤดูกาลนี้ดังนั้นนะครับกุนซือคนใหม่จะได้มีส่วนร่วมในการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพเพื่อที่จะแทนที่คนที่ย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เดลิเมลระบุ ขณะเดียวกัน The Atlantic ก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้พอตซึ่งเคยทำงานในอังกฤษมาแล้วจากการคุมทัพไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์และนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะได้ทำหน้าที่แทนราล์ฟ รังนิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะโอ้โห รักจริงหวังแต่งแชมป์แมนยูรุดดูฟอร์มดาวเตะสปอร์ติ้งลิสบอนถึงแปดรอบ ผีเอาจริงสื่อเมืองผู้ดีนะครับ และก็สื่อเมืองฝอยทองรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองเดินทางไปดูฟอร์มของซูเอาเปาลินยากองกลางตัวรับทีมชาติโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างถี่ยิบถึงแปดรอบแล้วและน่าจะควักกระเป๋าดึงตัวเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ เรดคอร์นะครับรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ว่าไปแสดงความสนใจในดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีอย่างหนักเนื่องจากเขามีผลงานที่น่าประทับใจจากการลงเล่นให้กับต้นสังกัดในลีกฝอยทองซีซั่นนี้ถึง สามสิบ นัดถึงขนาดส่งทีมงานแมวมองมาดูฟอร์มฝีเท้าถึง แปด ครั้งด้วยกันนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับสื่อเจ้าดังกล่าวแย้มว่าทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดหวังซิลปาลินยาเข้ามาร่วมชายคาแห่งทีมโรงละครแห่งความฝันในซัมเมอร์ที่ผ่านมาอีกด้วยแต่ถูกสปอร์ติ้งลิสบอนเรียกค่าตัวไป สามสิบสาม ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทส่งผลให้ทีมอสูรแดงถึงกับชะงัก อย่างไรก็ดีนะครับด้วยเหตุผลที่นักเตะสนใจย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษขณะที่กุนซือรูเบน อโมริม ยอมรับตามตรงว่าไม่น่าจะขวางทางเขาได้แล้วทีมลูกหนังของโปรตุเกสจึงพร้อมลดค่าตัวเปาลินยาลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทแต่แมนเชสเตอร์น่าจะมีคู่แข่งร่วมลีกรุมจีบเป้าหมายสำคัญของพวกเขาเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ วูฟและนิวคาสเซิลตอนนี้ปีศาจแดงนะครับมีอดีตพ่อแข้งของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนสัญชาติโปรตุเกสอยู่ในสังกัดแล้วถึงสองรายนั่นก็คือบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่ย้ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ราว สามพันเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทและคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งถูกดึงมาร่วมโรงละครแห่งความฝันคราวแรกในปี สองพันสาม นะครับ ใช่รังนิกไหมสื่อเปิดเผยชื่อบิ๊กแมนยูชี้ขาดซื้อขายนักเตะ ผู้ชี้ขาดซื้อแข้งผีเมโทรนะครับสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แต่งตั้งคนที่จะมีสิทธิ์การซื้อขาดและรับผิดชอบในเรื่องของการซื้อขายนักเตะให้กับสโมสรเรียบร้อยแล้วและไม่ใช่รับรังนิกกุนซือขัตทัพชาวเยอรมันที่จะหันไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาหลังจบซีซั่นนี้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการวางแผนเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เอาไว้เสร็จสรรพแล้วว่าต้องการนักเตะใหม่เข้ามาเติมเต็มในจุดไหนบ้างโดยพวกเขาตั้งเป้าจะเซ็นสัญญาสมาชิกใหม่สามรายก็คือกองกลางตัวรับกองกลางประเภท box to box และกองหน้า พร้อมกันนี้นะครับเมโทรยังยืนยันด้วยนะครับว่าคนที่ได้รับมอบหมายจากริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ คนใหม่ให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จต่อการเซ็นสัญญากับนักเตะในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่จอห์นสเมอร์ทัพผู้ในการฟุตบอลแต่เป็นดาเรนเฟเชอร์อดีตกองกลางของสโมสรซึ่งทำหน้าที่รับผิดชอบตำแหน่งผู้ในการเทคนิคมาตั้งแต่เดือนมีนาคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่รังนิกจะทำหน้าที่ให้คำปรึกษาเท่านั้นแต่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจพร้อมกันนี้นะครับเดลิเมลร่วมผสมโรงรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยังไม่ตัดสินใจอนาคตของอองโตนี่มาร์ซิยาลดาวยิงเฟรนช์แมนที่ย้ายไปร่วมทีมเซบีย่าแบบยืมตัวจนกว่าสโมสรจะมีกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการแต่ปีศาจแดงมีจุดยืนไม่ต้องการขายอดีตหัวหอกโมนาโกแม้ว่าพวกเขามีแผนซื้อศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเนื่องจากทีมมีแนวโน้มเสียเอดิสันคาวานี่ปอบบาและเจสซี่ลินการ์ดที่ไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่และจะย้ายออกจากทีมแบบฟรีๆในเดือนกรกฎาคมนี้ ต่อกรณีกล่าวคริสเตียโนโรนัลโดเป็นที่ระบุว่าอนาคตของเขาจะถูกตัดสินหลังจบฤดูกาลนี้โดยขึ้นอยู่กับว่าปีศาจแดงจะคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ก็ต่อเมื่อดาวยิงจอมเก๋าไม่ต้องการฟาดเกือกในถ้วยยูโรปาลีกนั่นเองนะฮะ บรูโน่ปลุกใจแข้งแมนยูกลับมาเค้นฟอร์มเก่งในนัดแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์บรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับกองกลางตัวรุกของแมนเชสเตอร์ออกมาระบุเพื่อนร่วมทีมและกระตุ้นให้รีบเค้นฟอร์มเก่งโดยด่วนในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับแมนยูในสัปดาห์หน้าตามการรายงานของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เลสตีวิวโชว์ฟอร์มนี่อย่างน่าผิดหวังในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับวัตฟอร์ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นทีมหนีตกชั้นทำให้พวกเขานะครับชวดโอกาสในการทำแต้มทิ้งห่างคู่แข่งในการแย่งชิงอันดับสี่ของตารางคะแนนไปอย่างน่าเสียดายอย่างไรก็ตามบรูโน่ก็ได้ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้มองไปที่เกมต่อไปที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งให้ได้อีกครั้งโดยเจ้าตัวได้กล่าวหลังจบเกมไว้ว่า เราผิดหวังกับผลการแข่งขันที่ออกมาเราต้องมองไปถึงเกมนัดต่อไปในทันทีเราสามารถทำได้ดีกว่านี้และต้องแก้ไขสิ่งบกพร่องในเกมในนัดหน้าเรามีโอกาสที่จะทำประตูอย่างมากมายและตัวผมเองก็มีโอกาสงามๆถึงสองครั้งแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งวันที่แม้คุณมีเวลาขึ้นอีกหนึ่งชั่วโมงคุณก็ยิงประตูไม่ได้อยู่ดีแต่ถ้าจากดูฟอร์มการเล่นของเราแล้วเราสามารถบอกได้ว่าเราเล่นได้ดีทีเดียวแต่มันยังไม่ดีพอเพราะยิงประตูกันไม่ได้แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะมองไปที่เกมต่อไปเราเข้าใจดีในนัดหน้าก็คือเกมสำคัญมากอย่างยิ่งสำหรับพวกเราเป็นเกมสำคัญสำหรับแฟนบอลและสำหรับสิ่งที่เราต้องทำในลีกอีกด้วยแข้งทีมชาติโปรตุเกสกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หนึ่งมีนาคม